สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์นะครับ มีอาชีพรับเหมาถมที่ครับ นิ่มดีครับพี่ เบาครับ ดีครับพี่แรงดี มีความหนึบแล้วก็นิ่งมากครับ รู้สึกว่านิ่มดีมากครับพี่หนึบดี ช่วงล่างดีครับ นุ่มหนึบเบาสบาย รูปลักษณ์ภายในสวยมาก
ครับเดี๋ยวนี้เรานำรถมาให้ลูกค้าทดลองขับที่บ้านกันนะครับ เป็นคุณพ่อมิตรนะครับ เป็นลูกค้าเก่าของเราเองนะครับพอ MU-X ออกแบบช่วงล่างมาใหม่นะครับ ว่าช่วงล่างของเราตัว Stiff Flex นะครับ ออกแบบมาใหม่ จะนิ่มนวลยึดเกาะถนนดียังไง เดี๋ยวให้คุณพ่อทดลองขับแล้วไปฟังคุณพ่อกันครับผม ครับหลังจากที่พาคุณพ่อทดลองขับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสอบถามนะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับผม
พอทดลองขับมาแล้วช่วงล่างยึดเกาะถนนดีบ่โคลงเคลงพวงมาลัยเบาขับง่ายขับสบายพ่อมัก
สวัสดีครับผมชัยพิพัฒน์เทาชาลีครับวันนี้จะมาแนะนำ Isuzu นะครับตัวใหม่นะครับ MU-X นะครับผมวันนี้จะมาทดลองขับติดตามมาเลยครับ การออกตัวก็รู้สึกว่าผ่อนคลายเกี่ยวกับด้วยโครงที่กว้างขึ้นแล้วก็เบาะนุ่มสบายแล้วก็โช้ครู้สึกว่านิ่มดีครับผม ครับสำหรับพวงมาลัยตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับรู้สึกโล่งใจแล้วก็มั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทางนะครับ สำหรับการทดลองขับในวันนี้นะครับมีความประทับใจมากเลยครับรู้สึกว่าคันนี้แหละครับที่เหมาะที่สุดสำหรับทุกๆวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยรุ่นนะครับเหมาะที่สุดเลยครับผมแนะนำนะครับผม
ครับมาแล้วครับสำหรับแคมเปญ MAXFORCE Big Thanks นะครับผมลุ้นโชค สาม ชั้นด้วยกัน ไปชมกันเลยครับ หนึ่ง เลยลุ้นรับบัตรน้ำมันจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด รางวัล มูลค่ารวมกว่า สามสิบแปด ล้านบาท สอง สแกนปุ๊บ รับไปเลย บัตรกำนัลสูงสุดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สาม สำหรับลูกค้าเก่าอีซูซุหมุนวงล้อลุ้นรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท
ทดลองขับรถ อีซูซุ MU-X ได้แล้ววันนี้ที่อีซูซุเฮียบหงวนทั้งเจ็ดสาขาครับ